สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดแม่น้องชมพู่ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในชุมชน YouTube ชื่อช่องแม่น้องชมพู่ แฟมิลี่ โดยได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจแม่สาและครอบครัววงศรีชาในวันขึ้นศาลนะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใย ที่ถามไถ่มา จะไม่อธิบายอะไรไม่ตอบโต้ใครในโลกโซเชียล ขอรักษามารยาทในห้องพิจารณาคดีและให้เกียรติศาลสูงสุด ไม่มีคำว่าไม่ไหวสำหรับแม่น้องชมพู่ พร้อมสู้ทุกสถานการณ์ไม่มีเหตุการณ์ใด เลวร้ายเท่าวันที่ได้รับรู้ว่าลูกสาวเสียชีวิต หนทางข้างหน้าไม่มีใครให้ต้องหวั่นไหว หวาดกลัวไม่สนคำคนจะด้อยค่า ทุกอย่างว่ากันในศาลค่ะ โดยหลังจากที่แม่น้องชมพู่ได้มีการโพสต์ข้อความนี้ออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียลเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม บางก็บอกว่า ได้ยินแม่สาพูดแบบนี้อ่านแล้วขนลุกเลย ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่สาและครอบครัวนะคะ ขอให้แม่อดทนเข้มแข็งเวรกรรมต้องตามทันแน่นอนค่ะ สู้ๆค่ะแม่สาวิตรี เฝ้ามองดูแม่น้องอยู่ห่างๆแต่ก็ยังให้กำลังใจอยู่เสมอ ลูกใครใครก็รัก ฆาตกรต้องถูกลงโทษอย่างหนัก แม่น้องอย่าได้หวั่นไหว กับคำพูดของพวกอมนุษย์เลย ขอส่งกำลังใจล้านดวงให้กับแม่ผู้แข็งแกร่งต่อสู้เพื่อลูก พี่หลวงมาไก่ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า เป็นกำลังใจครับชีวิตต้องไปต่อครับ พ้นทุกข์พ้นเคราะห์สู้ๆต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้นะแม่สาอดทนไว้ไม่ต้องโต้ตอบการใช้สติปัญญานั่นหมายถึงคนที่ฉลาดสุดปล่อยคนโง่มันพร่ำไป แค่ท่านอัยการออกมาพูดน่าจะเงือบหลายคน แต่ต้องเข้าใจส่วนมากติ่งจะมีสายจูงจมูก รอวันนี้มาเป็นปีแน่นอน แม่เตรียมพร้อม เราจะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด เป็นกำลังใจให้แม่เสมอนะคะ ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม ให้กำลังใจน้องนุชและครอบครัวค่ะ แม่เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและฉลาด แม่รู้ในสิ่งที่ควรพูด มากกว่าสิ่งที่ไม่ควรพูด หนึ่งกำลังใจให้แม่นะคะ เชื่อในความยุติธรรมเสมอขอให้ครอบครัววงศรีชาได้รับความยุติธรรมและเป็นกำลังใจนะคะ เชื่อในความเป็นแม่ว่าต้องสู้เพื่อลูก ถูกต้องค่ะแม่สาทุกอย่างสู้กันในศาลสงครามน้ำลายไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าใครถูกใครผิดเชื่อว่าแม่สู้ได้และก็สู้ไหว ไม่มีอะไรมาหยุดแม่ได้ที่จะทวงความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่ แค่ทนอีกหน่อย รออีกนิดให้คนที่มันทำกับน้องได้รับกรรมตกไปตามกันสู้ๆนะคะแม่สาพ่อนามัย น้องสดิงเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ เป็นคำพูดที่ฉลาดหลักแหลมเชื่อดเฉือนและหยิ่งในศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันวันเวลายิ่งทำให้เราเห็นว่าว่าสิ่งไหนดีที่ไหนดีที่ไหนสกปรก สติมาปัญญาเกิดค่ะแม่สาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยปกป้องคุ้มครองขอให้ได้รับชัยชนะรับความเป็นธรรมกับครอบครัวแม่สาเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะสู้ๆอดทนอีกนิดนะคะ เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณปุมปุยผู้โตกันต่อนะคะ โดยคุณปุมปุยได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มอย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า ฝั่งจำเลยกระทำผิดซึ่งทางตำรวจมีหลักฐานชี้มัด แต่แทนที่จะหาสิ่งมาแย้งต่างกับเฉยแต่ใช้อีกทางมาสู้และโจมตีผู้สูญเสีย ทางบริวารและสื่อโซเชียล โดยการประโคมเนื้อหาแล้วโลมให้เชื่อว่าจำเลยคือผู้บริสุทธิ์น่าขำที่สุดก็ไอไออิจำเลยสองผัวเมียนี่แหละ ที่วันแรกสืบพยานปากฝั่งแม่แต่ยังไม่สิ้นสุด จนศาลได้มีการเลื่อนเนื่องจากต้องสืบอย่างละเอียด และติดภารกิจในคดีอื่นแต่กลับออกมาไลฟ์สื่อถึงกรณีที่เลื่อนเป็นเพราะฝั่งผู้สูญเสียสอบต่อไม่ไหว จึงขอทำการเลื่อน นี่แกบิดเบือนข้อเท็จจริงกล่าวหาฝั่งแม่น้องนี่หว่า แล้วเฮ้ยไอ้พลแกเป็นจำเลยนะ ไม่ใช่ผู้สูญเสียแกโดนสองแปดแปดเจตนาฆ่านะมึงตำรวจคงไม่สร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาเพื่อที่จะจับมึงหรอก หลักฐานและองค์ประกอบหลายอย่างบวกผลจากเครื่องซินโคตรอนเขาคงไม่จับแพะหรอกนะ ตูมั่นใจในท่านผบ.ตร.ที่ท่านพูดว่าไม่จับแพะแน่นอนปล่อยให้คนร้ายตายใจไปก่อนแต่ละวันเขาคงนอนไม่หลับ แล้วแต่ละคดีที่มึงโดนออกมามันหน้ามันโหนกเสมือนผู้บริสุทธิ์เป็นไงแพ้รวดเพราะจำนนด้วยหลักฐาน ฮ่าฮ่าแล้วคดีนี้คดีอุกฉกาจร้ายแรงน้ำบักควยนะ แกจะออกมาพูดเสียงสองเนิบเนิบ เหมือนตัวเองของแกนั้นดูดี แกไม่รอดหรอกนะไอ้แฝดสมคิด ถึงตาแกโดนสอบแกก็พูดให้ตรง ขาอย่าสั่นหน้าอย่าซีดนะ ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยี ความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ ทุยเถอะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สมคิดซีอุ๋ย ไม่ชอบภาพนี้เลยครับภาพนี้เหมือนลุงจ๋าเป็นฆาตกร โหหิงมันฟ้องตั้งแต่วันแรกแล้วฆาตกรชัดๆตายแน่ไอ้ผู้ต้องหาตายแน่ๆกูชอบชอบผบ.ตร.เคยบอกว่าคนร้ายมันจะใช้โซเชียลสู้แต่ตำรวจนั้นจะใช้หลักฐานสู้ ถ้าส่งฟ้องต้องมั่นใจว่ามันจะต้องติดคุก กราบขอให้มันได้ติดเร็วๆคนเหี้ยอะไรบอกว่าความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง เพราะมันไม่มีความจริงตั้งแต่แรกไง ถึงไหนล่ะ ที่ว่าเนติอะ ที่เป็นว่าที่เนติ ตูขำไทม์ไลน์ก็บอกไม่ได้หาทางออกไม่เจอไปโบยหมาว่าน้องเดินตามหมาไปความลาดชันของเขาภูเหล็กไฟ คนโตๆไปเดินมาแล้ว หอบแดกแดกเกลือแร่กันไปเท่าไหร่ ถ้าไม่ผิดจริงหมาตัวไหนบึ่งเข้ากทมไปมอบตัว เสียงบเขาต้องใช้ห่อมาส่งอีก ไปขาไปหาความจริงมาโชว์คนทั้งประเทศพวกแกนี่มันหลงตัวเองชนิดที่เกินเยียวยาแล้วนะ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ เอาความจริงมาพูดสิเอาออกมาไม่กล้าเว้ยฆาตกรฆ่าเด็กสามขวบทุย เจ้าเล่ห์แถมแกมโกงหลงตัวเองใดๆคือสะสมกรรมไว้เพียบใช้ยังไงให้หมดก่อนเถอะ สมคิดสอง